บอนสีและต้นไม้โตเร็ว แตกหลอดใหม่หน่อดก ใบดก กัดสีสดใสสวยงามค่ะ ให้ใช้สำลีชุบน้ำปุ๋ยสารทำให้ปากใบของน้องบอนสีไม่อุดตัน ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เช่นเดิมค่ะ วันนี้ต้นก็มากับสาระดีๆในการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มีท่านผู้ชมหลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่าต้นได้มีการแชร์สูตรบำรุงบอนสีอย่างมากมายหลายสูตรด้วยกัน แล้วจะให้ใช้สูตรไหนกันแน่ ต้นขอตอบแบบนี้ค่ะ ท่านใดที่มีส่วนผสมอะไรอยู่แล้ว ก็ให้ทำสูตรบำรุงบอนสีสูตรนั้นๆได้เลยค่ะ สาเหตุอีกข้อหนึ่งก็คือ เพราะแต่ละบ้านจะมีส่วนผสมไม่เหมือนกัน หรือบางท่านมีส่วนผสมมากกว่าหนึ่งสูตร ที่ต้นได้ทำคลิปแชร์ไปก็ให้สลับสูตรในการบำรุงบอนสีและต้นไม้แบบว่าสลับสูตรกันใช้หนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งสูตร แล้วไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็ทำอีกสูตรหนึ่ง การใช้สูตรบำรุงบอนสีแบบนี้จะทำให้บอนสีและต้นไม้ทุกชนิดที่เราปลูกได้สารอาหารที่พืชต้องการอย่างครบถ้วน เพราะในส่วนผสมแต่ละชนิดที่นำมาทำปุ๋ยบำรุงบอนสีจะมีสารอาหารที่พืชต้องการแตกต่างกันไปค่ะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ ต้นได้นำสูตรปุ๋ยบำรุงบอนสีที่สามารถทำได้เองแบบง่ายๆมาแชร์ เดี๋ยวเราไปรับชมส่วนผสมวิธีการทำปุ๋ยและวิธีใช้ปุ๋ยในการบำรุงบอนสีและต้นไม้พร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่หนึ่งใบชาค่ะ ข้างกล่องเขียนไว้ว่าต้องรับประทานก่อนปี สองพันยี่สิบสอง ณ วันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วค่ะ อย่าเพิ่งทิ้งใบชานะคะ เราจะนำใบชาที่หมดอายุมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในการบำรุงบอนสี โดยให้ต้มน้ำปริมาณ หนึ่ง ลิตร แล้วใส่ใบชาปริมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ต้มใบชาจนเดือด คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วปิดฝา ตั้งทิ้งไว้จนสารละลายใบชาเย็นค่ะ หรือเพื่อความสะดวกจะนำใบชา สอง ช้อนโต๊ะ เทน้ำร้อน หนึ่ง ลิตรลงไปแทนการต้มก็ได้เช่นกันค่ะ หลังจากที่น้ำสารละลายใบชาเย็นแล้ว ให้ทำการกรองเอาตะกอนใบชาออกค่ะ สำหรับส่วนผสมที่สองของปุ๋ยสูตรนี้นั่นก็คือให้เติมเบกกิ้งโซดา หนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมที่สามเติมน้ำเปล่าเพื่อทำเป็นสารละลายลงไปปริมาณ ห้า ลิตรค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์สูตรน้ำสารละลายใบชาพร้อมที่จะบำรุงแล้วค่ะ มาถึงวิธีการใช้วิธีที่หนึ่งสำหรับปุ๋ยอินทรีย์สูตรน้ำสารละลายใบชา ให้นำมาราดรดที่โคนต้นบอนสีและต้นไม้ได้เลยค่ะ ในใบชาจะมีแร่ธาตุและสารอินทรีย์มากมายที่ช่วยบำรุงบอนสีและต้นไม้ทุกชนิด จะประกอบไปด้วยธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ซึ่งธาตุทั้งหลายเหล่านี้เป็นสารอาหารกลุ่มหลักของพืชทุกชนิด จะช่วยให้บอนสีและต้นไม้โตเร็ว แตกหลอดใหม่ หน่อดก ใบดก กัดสีสดใส สวยงามค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์สูตรน้ำสารละลายใบชา วิธีใช้ที่สอง ใช้ฉีดพ่นทางใบ ซึ่งเป็นการใส่ปุ๋ยทางใบนั่นเองค่ะ แนะนำให้ฉีดพ่นทั้งบนใบ ใต้ใบ และส่วนดินปลูกของบอนสีค่ะ ส่วนเวลาของการฉีดพ่น แนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเช้าไม่เกิน เก้าโมงค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ต้นไม้ทุกชนิดเปิดปากใบรับปุ๋ยได้เต็มที่ค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์สูตรน้ำสารละลายใบชา วิธีการใช้ที่สาม ให้ใช้สำลีชุบน้ำปุ๋ยสารละลายใบชา แล้วนำมาทำความสะอาดที่ใบบอนสี ประโยชน์ที่จะได้รับสำหรับการทำความสะอาดใบบอนสีแบบนี้จะทำให้ผิวใบสะอาดอยู่เสมอ ทำให้ปากใบของน้องบอนสีไม่อุดตันสามารถที่จะรับสารอาหารจากการบำรุงได้อย่างเต็มที่ค่ะ ความถี่ในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์สูตรน้ำสารละลายใบชานี้สามารถที่จะใช้หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ได้เลยค่ะ หลังจากการใส่ปุ๋ยบำรุงเสร็จแล้วให้ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วทำการรดน้ำค่ะ ประโยชน์ทางอ้อมสำหรับการรดน้ำจะช่วยชำระล้างสิ่งตกค้างที่พืชหรือบอนสีไม่สามารถนำไปใช้ได้ออกไปทำให้บอนสีและต้นไม้ของเราไม่เป็นโรคง่ายแข็งแรงค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์สูตรสารละลายใบชาผสมกับเบกกิ้งโซดา ซึ่งเบกกิ้งโซดามีความสามารถในการเพิ่มระดับค่า พี เอช ในดินปลูกบอนสีและต้นไม้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในกรณีที่ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ใช้สารเคมีมากเกินไป เบกกิ้งโซดาจะเป็นตัวช่วยในการลดความเป็นกรดของดินปลูกค่ะ นอกจากนี้เบกกิ้งโซดายังสามารถในการฆ่าแมลงและเชื้อราที่เป็นอันตรายต่อพืชได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นเบกกิ้งโซดาจึงเหมาะมากสำหรับนำมาใช้ในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่ฝนกำลังตกพอดี แมลงและศัตรูพืชก็เริ่มทำลายบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดเลยค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์สูตรน้ำละลายใบชานี้ เมื่อใช้แล้วจะทำให้บอนสีและต้นไม้มีระบบรากที่แข็งแรง แตกหลอดใหม่หน่อใหญ่ กัดสีสดใส สวยงาม ใบไม่หลุดร่วงง่าย เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์สูตรน้ำสารละลายใบชาสูตรนี้เป็นปุ๋ยที่ทำมาจากใบชาที่หมดอายุ เป็นของที่เหลือใช้สำหรับเราๆที่รักการปลูกต้นไม้ หากจะทิ้งสิ่งใดก่อนทิ้งต้องเก็บมาดูอีกสักรอบว่าของที่เหลือใช้ที่เราจะโยนทิ้งไปนั้นมีแร่ธาตุสารอาหารที่พืชต้องการอยู่หรือไม่ถ้าทิ้งไปแล้วเสียดายมากๆเลยค่ะ ความรู้และรายละเอียดทั้งหมดที่ต้นได้แชร์ไป ต้นก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ